สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรที่งวดที่แล้วนะครับน้องงวดที่แล้วสูตรเนี้ยนะก็มานะครับเนาะ ก็เป็นในสูตรเพิ่มแต้มลดแต้มนั่นแหละนะครับนำ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับในงวดวันที่30เนี่ย นะครับออกบนออก9 6ล่างออก5 8นะก็นำไปลดแต้ม9เป็น8นะ8 9 0เนี่ย5 6 7เนี่ยอันนี้เป็นล่างล่างก็ลดแต้มเหมือนกันนะ4 5 6 7 8 9เนี่ยนั่นแหละก็มาในที่ใน47เนี่ย ซึ่งถ้ามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะออกมาอีกนะครับเนาะเนี่ย เหมือนในงวดนี้เลยนะครับดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยดูในแถวข้างบนตรงเนี้ย เนี่ย มา47เนี่ยมันเหมือนในงวดนี้นะครับงวดของวันที่เนี่ย1เนี่ย1กรกฎาคมมา16กรกฎาคมเนี่ย05เนี่ย ที่มันเป็นแถวข้างบนเนี่ยมา05 50นะครับแล้วก็ยังมาต่ออีกงวดหนึ่งนะครับเนาะ9414นี่94เนี่ยอยู่ข้างบนแบบนี้เหมือนกัน ก็แสดงว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้ามันมาต่อกันอีกงวดหนึ่งก็จะเป็นที่ใน08แล้วก็36นี่แหละ2คู่นี้นะครับใครชอบก็ลองนำไปจับนะครับลองนำไปติดไว้นะไม่แน่นะอาจจะเป็นเลขดังก็ได้08แล้วก็36นะเพราะว่าในปกสลากนะปกสลากที่เป็นชุมชนเนี่ยนะมักจะมี901นะครับเด่น901นะใครชอบก็นำไปจับไว้2คู่นี้08 9 0836สิหรือจะเป็น9นั่นแหละก็จะมีนะครับผมย้อนไปดูเนี่ยจับแบบนี้แหละที่ มันช่วงนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่1ตุลาเนี่ยนะครับเนี่ย ผลออก69เนี่ย นะครับเดี๋ยวฝั่งนี้นะเดี๋ยวเขียนฝั่งนี้ก่อนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยอันนี้50ล่างเนาะ งวดถัดมา15ก็เอาไปดูนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนนี่ก็รอในชุดสรุปก็ได้นะครับเราชุดสรุปงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับเน้นๆบน2คู่เท่านั้นนะครับเนาะอันนี้เป็นฝั่งล่างนะครับเนาะเนี่ย ก็นำ2ตัวล่างเนาะมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะ4 5 6อันนี้9 0 1 0 1 2 4 5 6 6 7 8สูตรนี้น่าสนใจนะครับเนาะสูตรนี้น่าสนใจนะน่าสนใจยังไงมาดูกันนะมันก็มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะสูตรเนี้ยนะครับลองจับแบบนี้ดูนะครับลองหลายๆแบบนะครับเนาะ ลองจับแบบหลายๆแบบ 4 5 6 7 8 9 3 4 5 3 4 4 3 4 5นี่งวดล่าสุด6 7 8นี่แหละ จับแบบไหนนะครับเท่าที่ดูนะมันจะมาแบบนี้นะครับก็คือตัวเด่นๆเลยนะครับมันจะมาในแถวบนนะครับจับแถวบนแล้วก็แถวล่าง แถวบนตรงไหนนะครับเนี่ยแถวบนที่ตรงลดแต้มนี่แหละ เนี่ย แล้วก็แถวล่างนะครับแถวล่างมันจะเป็นในตรงนี้ นี่แหละมันมาแบบนี้หลายงวดแล้วนะครับเนาะเนี่ย ก็ลองมาดูนะครับผลวันที่16ตุลาคมออก06แล้วก็15เนี่ยมีไหมนะครับ06 15นะครับ901อันนี้ต้องเป็น1สิเนี่ย ขอไปครับอันนี้ต้องเป็น1 901เนาะมันต้องลดแต้มเป็น9เพิ่มแต้มเป็น1เนี่ย5 1นี่มาตรงนี้ นี่แหละมาจับแบบนี้นะครับจับแถวบนแล้วก็แถวล่างนะครับแถวตรงกลางที่มันออกตัวเนี้ยไม่เอานะมันมาแบบนี้หลายงวดแล้วนะครับเนี่ย15 5 1อันนี้เป็นหน่วย10อันนี้มาล่างเนาะแล้วก็งวดถัดมาล่าง เนี่ยงวดถัดมานะครับเนี่ยวันที่11นะครับวันที่1สิ1 11ได้ไงเนี่ยเลข11ก็จับแถวบนเนี่ยก็เด่นๆเลย9 5 0 4เนี่ยมาจับกันกับ1 7 2 6เนี่ย2ชุดเนี่ยนะครับผลออก0 6 0 6 7 0เนี่ยมาทั้ง0 6แล้วก็0 7เนี่ย เนาะ ก็มา0 5เอาตรงนี้เนาะเอาฝั่งนี้เอาฝั่งข้างบนเนาะเอาฝั่งข้างบนนะครับฝั่งข้างบน เป็นหลัก10 0 6 0 7นะอันนี้มาบนมาล่างนะครับ เอาข้างบนเป็นหลัก10แล้วกันนะเนี่ยก็มาตรงๆบนนะครับเนาะแล้วมาตัวกลับล่างนะในงวดถัดมานี่เหมือนกันเลยหาในงวดนี้นะครับก็เอาแถว9 5 6 9นี่แหละมาจับกันกับ1 7 8 1นะครับผลออก8 9 6 4นะมีไหม9เนี่ย 9นี่มา98นะครับก็ถ้าจับนี่ก็ได้98นะครับ ก็ผลออก89เนาะก็ไปบนนะครับบนล่าง มาบน นั่นแหละนะครับมาบนในที่ในตัวกลับ ต่อมานะครับวันที่1ธันวาคมเนี่ย เอา7 8 5 3นี่แหละมาจับกันกับ9 0 6 5นะครับก็จะได้นะครับผลออกเป็น0 5 0 8ก็8เนี่ย มาทั้ง80แล้วก็50นะครับเนี่ย ก็ถ้าจับคู่ก็เป็น80 50 มาในตัวกลับนะกลับบนล่าง สลับกันบนล่างมาบนล่างนะงวดนี้มาดูกันนะครับเนี่ยก็มา ต่อมาเนี่ยก็มาหาในงวดนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็นำ94นะครับ97นี่แหละมาจับกันกับ16 19นะผลออก93 14 93มา4นี่1มาล่างนะครับก็ถ้าจับเอาตรงนี้เป็นหลัก10ก็ได้41นะก็จะมาล่าง นะครับ ต่อมาเลยนะครับก็ มาหาในงวดนี้เนาะก็ไปดูในงวดนี้นะงวดก่อนหน้านะครับ เอา8 2 0 3นะครับชุด1นะครับ4ชุด4ตัวเด่นนะมาจับกันกับ0 4 2 5นะครับผลออก9 6 5 8นะ9 6 5 8 8มา8 5มา8 5มาล่างนะครับถ้าจับคู่ก็8 5นะครับก็ มาล่างนะครับมาล่าง2งวดติดเลยนะ ถ้าจับมาเนี่ยก็มันเป็นในตัวกลับเนาะ นี่ ต่อมานะครับในงวดที่แล้วนะครับนี่แหละนะที่ออกนะครับก็นำในงวดนี้แหละนะนำแถวข้างบนตรงนี้แล้วก็มาจับกันในแถวนี้นะครับ8 5 4 7นะก็ถ้าไล่ เล็งดูเลขออกมานะครับมันก็จะได้ชุดเนาะ8 5 4 7เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้มาจับกันกับ0 0เนี่ย8 5 4 7 8 5 4 7นะครับก็ถ้าจับบนนี้ไม่ไหวหรอกนะครับแล้วก็หาตัวเด่นมาจับนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกมี7นี่ก็ได้8 7 5 7 4 7 7 7 8 6 5 6 4 6 7 6 8 9 5 9 4 9เนี่ยมันมาแน่นอนนะครับเนาะเนี่ยก็มา47นะครับเนี่ยมาตรงๆเลย นั่นแหละนะครับเนาะนะครับในงวดที่ถึงนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะมันก็มาล่างอีกแล้วเนาะเนี่ย มาล่างอีกแล้ว4 4 7แต่ตรงนี้มาในหลัก10แล้วเนาะก็แสดงว่าในงวดล่าสุดนี่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่น่าจะมาล่างอีกนะครับในงวดนี้นะครับถ้าจะเป็นล่างก็นำ2ชุดนี้แหละ นะครับเพราะว่าตรงนี้มันน่าจะต่อมาอีกเนาะเพราะว่ามาหลัก10แล้วนะครับเอาให้มันอยู่ในหลัก10เหมือนเดิมก็จะเป็นในที่ใน0 8 3 6 0 8 3 6ก็ขอให้มาล่างแล้วกันเนาะเพราะว่ามันชุดมันเยอะนะครับ ก็หรืออาจจะลองนำไปจับกันนะครับกับในสูตรอื่น ก็ได้นะครับตัวที่มาจับเลยนี่แหละ2 0 5 8นะครับ0 2 8 2 3 2 6 2 0 0 8 0 3 0 6 0 0 5 8 5 3 5 6 5 0 8 8 8 3 8 6 8นี่แหละเนี่ย ก็ถ้าได้ดูจริงๆเนี่ยมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับใน0880นี่มันก็เป็นในตัวกลับนะครับในตัวไหนอีกนะครับ00นี่จะออกได้ไหมล่ะนะครับเนาะนั่นแหละนะเนี่ย มีในนี้แน่นอนนะครับดีไม่ดีนี่นั่นแหละก็ขอให้มาล่างนะครับตรงๆในชุดนี้เลยแล้วกันนะครับนั่นแหละที่ผมบอกที่ต้นคลิปว่าเอ๊ะมันอาจจะมาแบบนี้นะเพราะว่าเนี่ย มันมา47เนี่ย มันออกมาแบบนี้ก็คือมันมาแถวบน นะครับเนี่ยไม่ต้องไปสลับจับแบบเนี้ยจับ4 4 8 4 9เนี่ยเพราะว่ามันมาตรงๆตรงนี้เลยเนี่ย มันจะเหมือนในช่วงนี้นะครับ เนี่ยเอาแถวข้างบน มา05เนี่ย94เนี่ยมันก็มาอีกเนี่ย ก็แสดงว่ามันมาแล้วงวดหนึ่งมันก็มีโอกาสที่จะมา03หรือ36 08หรือ36 08เนี่ยมันก็มีในนี้ นะครับ08เนี่ยหรือว่าจะเน้นไปในคู่เดียวเลยเนี่ย0880เนี่ยนะ36ไม่มีนะครับเนาะ เนี่ยแหละ ล่างเอาเน้นไปล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะเอานี่แหละก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันแล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะหรือจะลองนำไปจับนะครับลองนำไปตัดกันนะครับกับในสูตร3ตัวนะครับสูตร3ตัวในงวดที่แล้วนี่สูตรนี้เนี่ยเข้า3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตร499เนาะเนี่ย สูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้า3ตัวนะครับหรือจะเนี่ยมันมีในเนี้ย แต่เมื่อกี้มาล่างเนาะเนี่ย แต่สูตรนี้ก็ชอบเข้าตัวตัดด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็มีอยู่เนี่ย03เนาะ03มี5อะไรบ้าง50เนาะ03 50นะครับ38นี่38นี่แหละนะที่มีอยู่ในนี้นะครับเนาะที่มันชนกันนะครับผมว่าสูตรนี้499เนี่ยน่าจะเข้ามาต่อเนื่องนะครับดีไม่ดีนี่แหละมันอาจจะไปบนก็ได้นะในงวดนี้นะครับแต่สถิตินี่ก็มาล่างนะครับเนี่ยมาล่าง1 2อันนี้เว้นมา3 4 5เนี่ย งวดที่แล้วก็ไปล่างเนี่ย หรือว่านี่แหละนะจะไปล่างเนี่ยอาจจะมาตัดกันถ้าตัดกันก็มี03เนาะ03 03 80นี่เมื่อกี้นี่ แล้วก็มาตัดกันกับ50แล้วก็38 38 53เนี่ย นี่แหละก็จะมี 1 2 3 4 5 คู่ 5 คู่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับงวดของวันที่นะครับ1กุมภาพันธ์สูตรนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสูตรนี้ก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะนั่นแหละเนี่ยใช้มาหลายงวดแล้ว นี่แหละเอานี่แหละก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอในชุดสรุปแล้วกันเนาะว่าจะได้ที่เลขไหนนะครับนี่แหละหวยที่ มันออกนะครับนำ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ